สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูวิดีโอวิเคราะห์เรื่องราวของ Steve Rogers เยอะมากๆนะ เอาจริงๆก็ไม่ได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับ Marvel มาสักพักใหญ่ๆ เหตุผลก็ไม่มีอะไรครับ มันไม่มีหนังใหม่ออกก็เลยเว้นว่างไป ส่วนซีรีส์ Iron Heart ผมก็ยังไม่ได้ดู What If ก็ทำไปครึ่งเดียวเพราะว่ามองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลหลักโดยตรงนะครับ
King M'Baku of Wakanda.
Then, uh, Yancey Street between Broome and Grand.
เอาละเรากลับเข้าเรื่องกันครับ ล่าสุดทาง Marvel ก็ปล่อยตัวอย่างอันที่ สี่ ออกมา ฉะนั้นผมขอข้ามทอกับ X-Men ไปก่อนนะ โดยตัวอย่างที่ สี่ จะบอกเล่าการมาพบกันระหว่าง Black Panther และก็ Ben Grimm จาก Fantastic Four การมาของ Fantastic Four จะถูกพูดถึงครั้งแรกในฉาก End Credit Thunderbolt นะครับ โดยช่วงเวลาของ Thunderbolt จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ช่วงระหว่างกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สิบสี่ เดือนหลังจากนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องจะบอกเล่าถึงการฟอร์มทีมนี้ โดยมีเยเลนาเบโลวา บักกี้บาร์น เรดการ์เดียน ยู เอส Agent Ghost แล้วก็ Taskmaster เป็นสมาชิก ผ่านการคัดสรรโดยวาวครับ กระทั่งสมาชิกคนใหม่ล่าสุดอย่าง Sentry ที่เกือบจะเป็นตัวร้ายก็พลิกกลายมาเป็นพวกเดียวกัน จนก่อให้เกิดทีม New Avenger ขึ้นมาในตอนจบ ในขณะที่สมาชิกที่ไม่ได้ไปต่อก็คือ Taskmaster ข้อสังเกตนิดเดียวเกี่ยวกับ Sentry ก็คือในคำบรรยายตอนจบจะระบุว่า New Avenger และ Bob จะกลับมาครับ ซึ่งก็เหมือนกำลังชวนให้เราได้เดาต่อนะครับว่าการระบุชื่อ Sentry แยกออกมาจาก New Avenger ก็อาจจะเป็นการบอกใบ้คนดูว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในทีมนี้ในภายหลังก็เป็นไปได้ จากนั้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพยนตร์จะเล่าต่อนะครับว่า Thunderbolt ภายใต้สมญานาม New Avenger ในตลอด สิบสี่ เดือน ก็มาพร้อมกับคำถามจากประชาชนนะครับว่าพวกเขาเหมาะสมแล้วหรือเปล่าที่จะใช้ชื่อนี้ แม้รัฐบาลจะเป็นคนแต่งตั้งให้ก็ตาม นอกจากนั้นก็จะมีการพูดถึงแซมวิลสันที่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งทีมนี้ให้เป็น Avenger ด้วยสถานการณ์ของกลุ่ม Avenger ณ ปัจจุบันอัปเดตล่าสุดก็คือ ตอนนี้น่าจะมีด้วยกัน สอง ทีมหรือเปล่า ระหว่างทีมที่แซมก่อตั้งขึ้นกับทีม Thunderbolt ฉะนั้นเพื่อให้เข้าใจง่าย ผมจะขอเรียกว่าทีม Thunderbolt เหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะ
To begin with.
And now there's this huge space crisis and no one's telling us about it.
We're running out of space already? It's impossible. This building is enormous.
ประเด็นถัดมาก็คือ Thunderbolt นะตอนนี้มีฐานใหญ่อยู่ที่ตึก Avenger Tower เก่า พวกเขาจะคุยกันเรื่องชื่อทีมและประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องก็คือ ตอนที่เยเลนาบอกกับทุกคนว่าณตอนนี้มันมีวิกฤตในอวกาศ แต่ว่าไม่มีใครบอกพวกเขาเลย จากนั้นไม่นานนะครับ ระบบตรวจจับจะพบยานจากมิติอื่นเดินทางเข้าสู่จักรวาลหลัก ซึ่งก็คือยานของ Fantastic Four ข้อคำถามที่เพิ่มเข้ามาจากฉากนี้ก็คือ วิกฤตในอวกาศที่ว่าคือเรื่องอะไร เพราะว่ามันเป็นไปได้เยอะเลย และเรื่องที่สองก็คือการมาของตัวละครจากจักรวาลอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆในเชิงของโครงสร้าง เพราะรีดริชาร์จาก Earth แปดสามแปด ก็เคยบอกเอาไว้แล้วว่า ถ้ามีคนจากจักรวาลอื่นข้ามมาและทิ้งร่องรอยไว้มากเกินไป มันจะนำไปสู่ปรากฏการณ์ Incursion ระหว่างสองเส้นเวลา
Incursion?
An incursion occurs when the boundary between two universes erodes and they collide, destroying one or both entirely.
ทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์จากข้อมูลเท่าที่มีนะครับ วิกฤตในอวกาศกับ Incursion อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ เพราะเส้นเวลาณปัจจุบันก็มีปัจจัยที่ทำให้เกิด Incursion อยู่แล้ว ประกอบด้วยการมาของกาโมราในจักรวาลอื่น เศษชิ้นส่วนที่เวนอมทิ้งเอาไว้ใน Spider-Man No Way Home การเข้ามาของอเมริกาชาเวส ซึ่งปัจจุบันเธอได้ย้ายมาอยู่ในเส้นเวลาหลักภายใต้การดูแลของคณะจอมเวท โดยตัวละครนี้ก็จะพิเศษตรงที่เธอไม่มี variant ของตัวเองในเส้นเวลาอื่น ทีนี้ถ้ามองในอีกมุมนึงนะครับ มันก็จะมีตัวละครที่ข้ามมาแบบชั่วคราว แต่ก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้เยอะพอสมควรเช่นกัน ประกอบด้วยธานอสกับกองทัพของเขา มาไม่นานแต่ว่าสร้างความเสียหายไว้เยอะมาก รวมไปถึงการต้องสละชีวิตไอออนแมนไปพร้อมกัน คือถ้าคิดในกรอบของ What If นะครับ สมมติว่าธานอสไม่ข้ามมา มันก็แปลว่าไอออนแมนของ Sacred Timeline ก็จะได้อยู่ต่อกับลูกสาวของเขาต่อไป ความเป็นไปได้นี้อาจจะเป็นหนึ่งใน Nexus Event ที่เกิดขึ้น หรือถ้าคิดให้หลุดกรอบออกไปอีกก็คือ มีเส้นเวลาหนึ่งที่ไอออนแมนดีดนิ้วไม่สำเร็จ กองทัพธานอสชนะรอบสองนำไปสู่การตีความให้โทนี่สตาร์กไม่พอใจกระบวนการทั้งหมดใน Avengers Endgame จนท้ายสุดก็ต้องหาทางแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น ใน Spider-Man No Way Home ก็หนักไม่แพ้กันนะครับ เพราะจะมีทั้ง Green Goblin Doc Ock Sandman Electro Lizard รวมไปถึงปีเตอร์ปาร์เกอร์ทั้งเวอร์ชั่นของโทบี้แม็กไกวร์และก็แอนดรูว์การ์ฟิลด์ที่เข้ามาเหมือนกัน มารุมมาตุ้มมากๆ เพิ่มเติมก็คือนอกจากตัวละครที่มาจากไทม์ไลน์อื่นแล้ว ตัวละครจากเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ก็มีข้ามไปเช่นกันนะครับ หลักๆก็จะมีด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่ข้ามไปแต่กลับมาแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่กลับมาก็คือโมนิก้าแรมโบที่ตอนนี้ติดอยู่ใน Earth หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า หรือว่าจักรวาลของ Deadpool and Wolverine นั่นทำให้โมนิก้าอาจจะเป็นจุดเชื่อม X-Men เข้าสู่ Avengers Doomsday ก็เป็นไปได้ หรือถ้าโมนิก้าหาทางกลับบ้านไม่ได้นะครับ เส้นเวลานี้ก็จะชนกับเส้นเวลาหลักในที่สุด สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือถ้าอิงจากเงื่อนไขที่ Reed Richards บอกกับเรา ณ ตอนนี้มันก็เกิดร่องรอยมากมายครับ ทั้งบนเส้นเวลาหลักและก็เส้นเวลาอื่น ที่จะเป็นบ่อกเกิดของ Incursion ปรากฏการณ์แปลกๆบนอวกาศที่เลน่าพูดถึงจึงน่าจะมาจากรอยแตกของปรากฏการณ์นี้นั่นเอง บนหมายเหตุที่ว่าถ้าเราจะมองเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ อีกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือคุณผู้ชมจะเห็นว่าต้นตอของความวุ่นวายทั้งหมดจะมาจากเส้นเวลาหลักล้วนๆ มันจึงมีความเป็นไปได้ที่ตัวร้ายของเรื่องอย่างดร.ดูมจะมองว่าถ้าจะหยุดปัญหาทั้งหมดก็จะต้องทำลาย Sacred Timeline เท่านั้น เอาละครับเรากลับมาที่ trailer ตัวนี้กันต่อ เหตุผลของการมาของเบนกริมเบื้องต้นเดากันว่าเบนมาเพื่อพบกับชูริและคณะวากันดาโดยเฉพาะครับ ซึ่งเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นชูริก็คงเป็นเพราะเธอเป็นตัวละครที่ฉลาดหลักแหลมกว่าตัวละครอื่นๆ ชูริน่าจะเฝ้าจับตาดูปรากฏการณ์บนท้องฟ้ามาสักพักแล้วนะครับ และเธอตระหนักได้ดีว่านี่ไม่ใช่ภัยคุกคามจากต่างดาว แต่ว่าเป็นระดับ multiverse ซึ่งคณะ Fantastic Four มาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะ สมมติฐานหนึ่งเชื่อว่า Fantastic Four น่าจะมาพร้อมกับดร.ดูมเพราะเชื่อคำโน้มน้าวหรือว่าคำอธิบายบางอย่างจากตัวละครนี้ Fantastic Four แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนมากๆนะครับว่าพวกเขารักประชาชนบนโลกของตนเอง และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องผู้คน คำเตือนเกี่ยวกับหายนะร้ายแรงที่ดร.ดูมบอกพวกเขาคงเป็นแรงผลักดันให้ออกเดินทางมายังเส้นเวลาหลักในที่สุด นอกจากนั้นการเดินทางข้ามมิติมาได้แบบนี้ก็ยืนยันว่าเทคโนโลยีในยุค หกสิบ ณ เส้นเวลาของ Fantastic Four นั้นล้ำหน้าสุดๆ หรือว่าบางทีพวกเขาอาจจะได้รับความช่วยเหลือแบ่งปันความรู้มาจากดร.ดูมก็ได้ เกี่ยวกับสถานการณ์ของวากันดาณปัจจุบันก็บอกเล่าผ่านคำพูดของชูริที่บอกว่าเธอสูญเสียทุกคนที่มีค่ากับเธอไป ซึ่งเธอก็หมายถึงทิชาร่าผู้เป็นพี่ชาย แล้วก็ราชินีรามอนดาผู้เป็นแม่ ซึ่งแม่จบชีวิตลงด้วยฝีมือของเนมอร์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับในตอนจบ Black Panther Wakanda Forever ก็มีเฉลยเอาไว้แล้วนะครับว่าทิชาร่ามีลูกชายหนึ่งคนที่ถูกซ่อนเอาไว้ ซึ่งเด็กน้อยก็คงจะยังไม่ได้มีบทบาทอะไรในตอนนี้ทว่าการมีองค์ชายทิชาร่าตัวน้อยก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ชูริก้าวเดินใช้ชีวิตต่อไปได้ เธอจะมีการพูดถึงราชาแห่งวากันดานะครับ โดยราชาคนปัจจุบันก็คือเอมบาคู การส่งต่อตำแหน่งราชาให้กับเอมบาคูก็สะท้อนให้เห็นว่าชูริและเอมบาคูแบ่งหน้าที่กัน เอมบาคูทำงานบริหารปกครองประเทศ ในขณะที่ชูริทำงานด้านวิทยาศาสตร์และก็รับบทเป็น Black Panther โดยทั้งคู่ก็เป็นพันธมิตรที่เชื่อใจกันและกัน เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอสมควร นอกจากนั้นเราจะเห็นว่าเอมบาคูในฐานะราชาก็มาพร้อมกับชุดเกราะแบบใหม่ ไม่ได้แตกง่ายเหมือนตอนเป็นหัวหน้าเผ่าจาบารี อาจจะเพราะว่าเคยปะทะกับเนมอร์และสู้ไม่ได้เลยครับ สุดท้ายแม้จะไม่ชอบเทคโนโลยี แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป สถานการณ์ไม่เหมือนเดิม เขาก็เลยยอมมีชุดเกราะที่น่าจะสร้างจากไวเบรเนียมจนได้ครับ ชูริยังบอกด้วยนะครับว่าราชาต้องเตรียมประชาชนของเราสู่ชีวิตหลังความตาย เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเธอรู้มาสักพักแล้วว่า Incursion กำลังจะเกิดขึ้น และมันหลีกเลี่ยงได้ยาก หรือถ้าไม่ใช่ Incursion ก็อาจจะเป็นสงครามระหว่างไทม์ไลน์ใน Secret War การได้เห็นเนมอร์ใน trailer ตัวนี้ก็เป็นการสานต่อความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างวากันดากับทาโลคานนะครับ เป้าหมายเดิมของเนมอร์ก็คือเขาต้องการอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง โดยไม่ถูกรบกวนจากมนุษย์จนกระทั่งมนุษย์เข้าใกล้มาเรื่อยๆ จุดยืนของเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นการบุกโจมตีและก็ยึดครองโลกเบื้องบนแทนเนมอร์ต้องการให้วากันดาร่วมมือกับเขานะครับ แต่ว่าชูริปฏิเสธ นำไปสู่การสังหารราชินีรามอนดา สร้างความแค้นให้กับเธอ ชูริจึงน้อมรับพลังของการเป็น Black Panther แล้วก็ยกทัพไปแก้แค้น แต่ทว่าในท้ายสุดเธอก็เลือกไว้ชีวิตเขาแล้วก็เสนอสันติภาพแทน วากันดาและทาลูคานยุติการสู้รบ พวกเขาตกลงเป็นพันธมิตร แต่ก็เป็นพันธมิตรที่หละหลวมและไม่มั่นคง เนมอร์ยอมรับว่าวากันดาเข้มแข็งและมีเกียรติ ในขณะที่ชูริรู้ว่าเนมอร์มีเหตุผลในการปกป้องประชาชนของตัวเองครับ วากันดาในมุมมองของชาวโลกก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ที่ทิชาร่าประกาศในที่ประชุมสหประชาชาติว่าจะไม่ซ่อนตัวอีกต่อไป เขาเปิดเผยด้วยว่าวากันดามีเทคโนโลยีไวเบรเนียมชั้นสูง อีกทั้งยังสัญญาว่าจะแบ่งปันความรู้และทรัพยากรกับโลก ทว่าเมื่อทิชาร่าตายสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป ประเทศบางประเทศเลือกบุกโจมตีฐานของวากันดาที่อยู่ภายนอกมาตุภูมิเพื่อแย่งชิงไวเบรเนียม ท้ายสุดมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจอื่นๆกับวากันดาไม่ดีนัก แน่นอนว่าเนมอร์เข้าใจเรื่องนี้ดีครับ และเขามองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่วากันดาซึ่งเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเกิดการต่อสู้กับประเทศอื่นๆขึ้นมา ชูริจะมองหาพันธมิตรอย่างเขาแน่นอน และมันจะเป็นประโยชน์กับชาวทาโลคานมากที่สุด ในความเข้าใจของผมก็คือเนมอร์ยังเป็นเนมอร์คนเดิม สถานะของตัวละครนี้ใน comic จะเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนครับ เขาไม่ได้เป็นตัวดีหรือว่าตัวร้ายแบบชัดเจน เขาจึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม anti-hero ที่เปลี่ยนฝ่ายไปมา โดยเขาจะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของประชาชนและอำนาจของตัวเองเป็นหลัก การทรยศหักหลังก็เลยเป็นการกระทำที่เนมอร์ทำอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่เนมอร์อาจจะหักหลังชูริ แล้วก็ไปอยู่ฝ่ายเดียวกับด็อกเตอร์ดูม อีกมุมหนึ่งก็คือการที่วากันดามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับทางการสหรัฐในยุคปัจจุบัน ก็เป็นไปได้ที่แซมที่ไม่เห็นด้วยกับการตั้ง Thunderbolt เป็น Avenger ก็อาจจะทำให้เขากลายมาเป็นพันธมิตรคนสำคัญของวากันดา Avenger ภายใต้การนำของแซมจึงน่าจะมีชูริรวมอยู่ด้วยนั่นเอง ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus รุ่น Zero มากับเลนส์แบบใหม่ Retina Amber แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ โดยเลนส์สี Amber ช่วยให้เราเห็นรายละเอียดบนจอมอนิเตอร์ได้ดีขึ้น เนื่องจากสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเลนส์กรองแสงใสปกติถึง หนึ่งจุดห้า เท่า Ophtus Zero ยังมาพร้อมกับกรอบแว่นดีไซน์เรียบง่าย น้ำหนักเบามากๆ ทนทานต่อการกระแทกและการบิดงอ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Official Page ของ Ophtus แล้วก็ใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้เหมือนเช่นเคยครับ ข้อสังเกตเพิ่มเติมก็คือชุด Black Panther ใหม่ของชูริจะดูแข็งแกร่งหรูหราและก็มีสีทองที่ชัดเจนขึ้นครับเนมอร์ปรากฏตัวพร้อมกับเนมอราและชาวเทโลคานใกล้วิหารโบราณของเทโลคานในพื้นที่ทะเลทราย ซึ่งเหตุผลที่ต้องไปที่นั่นก็เพราะว่าชูริที่เป็นพันธมิตรกับเนมอร์ได้นัดพบ Fantastic Four ใกล้ๆกับดินแดนเทโลคานที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก เราจะได้เห็นชูริแสดงท่า Wakanda Forever ให้ใครบางคนในตอนจบวิดีโอตัวอย่างด้วยนะครับเธออาจจะแสดงท่าทางนี้กับผู้ติดตาม หรืออาจจะเป็นตัวละครสำคัญคนอื่นที่เดินทางมาด้วย มันก็เลยเกิดสมมติฐานเพิ่มเติมนะครับว่าความแปรปรวนนอกอวกาศที่ชูริจับตาดูเรื่อยมา อาจจะไม่ใช่แค่ชูริแค่คนเดียวที่เฝ้าดูสถานการณ์นี้ทว่ามีฮีโร่คนอื่นรวมอยู่ด้วย แน่นอนว่าจะต้องมีเนมอร์หรือว่าแม้แต่แซมก็ด้วยเช่นกัน สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือเหตุการณ์ในจักรวาลหลักอาจจะเป็นช่วงต้นของการก่อตั้งทีมอิลูมินาติที่ประกอบด้วย Black Panther เนมอร์ แล้วก็กัปตันอเมริกาก็ได้ครับส่วนสมาชิกที่เหลือก็อาจจะเป็น Doctor Strange ที่แม้จะมีข่าวในช่วงแรกๆว่าตัวละครนี้จะไม่ปรากฏใน Avengers Doomsday แต่ว่าช่วงไม่นานมานี้ก็มีข่าวลือออกมาเบาๆเหมือนกันว่าหมอแปลกอาจจะมีโผล่มาด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องรอดูกันอีกทีครับ เอาละครับ และประเด็นท้ายสุดก็คือข้อมูลจาก Instagram ของพี่น้องรุสโซที่กำกับภาพยนตร์ Avengers Doomsday ก็ย้ำกับเราครับว่าสิ่งที่เราได้รับชมในช่วงสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ใช่ตัวอย่างหรือว่า trailer แต่ว่าเป็นเรื่องราวและเบาะแสเท่านั้นเพราะ Doomsday ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตีความได้ว่าตัวอย่างทั้งสี่ตอนนี้อาจจะไม่ปรากฏในหนังจริง แต่ว่าฉากเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อวางบริบท และบอกเล่าเรื่องราวก่อนภาพยนตร์จะเริ่มต้น ซึ่งก็จะเป็นการวางรากฐานสำหรับเหตุการณ์ Incursion ตัวละครทั้งหมดกำลังพยายามทำความเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวิกฤตในอวกาศ และดร.ดูมที่รับบทโดยโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ คือพอข้อความนี้ถูกปล่อยออกมาผมก็ลุ้นนิดๆเหมือนกันนะครับว่าหรือเขาจะมี short story ที่ปล่อยออกมาให้เราดูกันก่อนเพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนดูในโรง ซึ่งเป็นเหตุการณ์เต็มทั้งหมดครับนอกจากนั้นก็มีการคาดเดากันว่า Official Trailer ของจริงจะมาในเดือนหน้านะ ยังไงถ้ามีเนื้อหาใหม่ๆ ไว้ผมมาทำข้อมูลให้เหมือนเช่นเคย สำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ